บันเทิงนะครับบันเทิงแล้ว จมจมจม จม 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 มองอะไรวะเนาะ โอเคบัง โอ้เรือเอาแล้วครับโอ้เรือเอาแล้วครับนาวินกติ
I just can't shake you. Nothing can replace you. Are you in my head? Yeah. I can't sleep when I finally get to. I find that you're there too. Why you in my head? Yeah, you're all up in my head. Uh. Yeah, you're all up in my head. Yeah, you're all up in my head. Uh.
ตอนนี้เราก็ออกบริเวณปากคลองปากคลองกล้วยแล้วนะครับ ก็วันนี้ดูคลื่นแล้วมัน คลื่นค่อนข้างจะเงียบนะครับไม่ค่อยมีคลื่นเท่าไหร่นะครับแต่น้ำไม่ต้องห่วงน้ำขุ่นมาก ก็เดี๋ยว นั่งเรือไปก่อนนะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวได้ตกปลาครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้อยู่กับบ่าวกำพลฟิชชิ่งนะครับวันนี้เรามา ที่จริงตั้งใจจะมาล่าพวก ทูน่า long tail กันนะครับแต่ว่า ก็แวะ jig กันก่อนนะครับ พอดีผ่านหมาย พวกกำลังเตรียมของธรรมชาตินะ ก็วันนี้เหมือนเดิมครับใช้คัน Ocean Project ทู ครับแล้วก็รอก River Beast นะครับ ส่วนสายก็เป็น Berkley Super Fly Line นะครับ พี สาม นะครับที่เราใช้วันนี้นะครับ นี่ก็ลองจิกดูครับเผื่อเจอ โฉมนะ วันนี้มากับไตไลท์ครับเหมือนเดิมครับมังไลฟิชชิ่ง นะครับทีมงาน สี่ห้าคน นะ เดี๋ยวมาตามมาดูครับว่าจะมีปลาเปล่าครับวันนี้ครับ ปลาจะกัดดีหรือเปล่า เอาแหวนมา ตอนนี้เราก็มาถึงหมายแคท ประมงแคททูน่าแล้วครับ แต่ยังไม่เจอฝูงเลย ใส่ไม่มีแล้ววันนี้แค่วแล้ว <laughs> ก็คันแคทที่ใช้ก็เป็นคันอาบูโคเบแลนครับผม แล้วก็ประกอบกับรอกเป็นฟิชเชอร์ วี หก นะครับ รุ่นเบอร์ สามพันห้า ครับ มันก็มีโอ้ขึ้นนู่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 นตัวใหญ่
อ๋อ
ไปขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว สี่ห้า ของไหลโดนแล้วครับ บันเทิงนะครับบันเทิงแล้ว
ผมก็ล้างเลยผม
<laughs> จมจมจม
ชมชมก่อนเออตัวอาเลย
มาได้มาที่มาได้มาที่อะไรมั่ง ขอโทษไหมอะ
ไม่รู้ว่านู่นขาวขาวมาแล้ว
มองเออ มองครับก็มอง ติดหางมา ไปเลย
มองครับมอง
จ้องโอ้ยเต็มบางสวยแล้ว ไอ้ด็อกเตอร์
เฮ้
โอ้ยใส่สวยเลยอ่ะ
ย
ขอยกมาดิ โอ้ยกินแต่ติ๊กแชทกับแก้มบาง
นี่
ครับใส่ใหญ่ สุดยอดโอเค
อบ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  อึ๊บ ไม่ขายเว้ยไม่ขาย ร้อนเท่านั้นร้อน
ได้กุศลามาตัวครับโอ้ลืมกดกล้องเสียดายครับ นี่ครับโอ้โห
เฮ้ยมีการเบิ้ลกันแล้วครับเอ้ย
แดงแป๊ดเลยครับกุศลา เสียดายคิดว่าปลาเล็กไม่ได้กดกล้องไซส์ ไซส์โลครับเลยไซส์เกือบโล ไซส์สวย
ได้แบ่งบองกันแล้วครับ
อ่า ไม่แบ่งตัวนี้ห้ามแบ่ง มองกันได้หรอเนาะ เออแกบัง
บัดแล้วโว้ย
โอ้เรือเอาแล้วครับโอ้เรือเอาแล้วครับนาวินกติ ทู่แล้วครับทู่แล้ว
เจ็บที่นี้
ขัดในมือ
เด้อหลังยับกดรุดเลยนะว่าแรกเยอะ
<laughs>
เดี๋ยวเพื่อนตักอย่าตักดิ
ล้างเรือนะมึง
ถึงเช็ดเหรอ
ไม่
ฮะ
จิก
จิก โอ้ชื่อด้วยปริศกลาง โอ้ยเปล่าเปล่าโอ้ย ตัวอะไรขึ้นแล้วลูก ไปชูไปชูกล้องหน่อยดิ
ว้ายี่ละ
ดูดู
ขาดเลย
คาด ลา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 
เออ ขาดกลางเลยมึงบ้าดักยังนักเลยโดยยัดไม่
เขียนอะไรวะ
ใช่ โอ้ย
โอ้ เดี๋ยวมีเสียงครับเดี๋ยวขึ้นเลยเดี๋ยวมีเสียง โอ้เลยเดินครับ
โอ้ย
ดูน
เอ้ย
ดูนดูน ดูน
อยู่ได้ยัง
ดูนนี่
งัดเลย
โดย
อันก็ไก่เดียวข้าวมันอาจารย์เนอะ
นั่น
แกมบางแกมบาง ปลาไหลกระมงโอ้กระมงเฮ้ยมอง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  สีเขียวกินดีเว้ย เชื่อดีเชื่อดี กินยาวๆ
กินกันเลย เก็บจับเลยมันโอ้ย
เดี๋ยวมง เดี๋ยวมง
มึงเมา
เดี๋ยวมง โอ้ยไก่เรือด้วย
มึงเมา
เด้อ เอาอะไรดีเอาอะไรดี ดา ตาดิตาหนาววะตาดินวะ
เมาไปทุนมึงเมา
ฮะ
มึงเมาไปทุนเร็วๆเห็ดจะกินนู่น
โอ้ยไม่ตัน ไม่ตัน
จบน้อย
อ๋อเหรอ วิ่ง อย่างนี้
เยอะๆนะ ไม่ใหญ่
ยกต่อถึงนี่เลยก็นี้
แต่มึงบ้าว่าใหญ่แข้งเหรอ
แกวางโอ้ตัวนี้แล้วออกหลังนี่จะขึ้นเยอะ ไม่ตึงนี่ว่ะ
มึงบ้าว่าใหญ่แข้งอ่ะ
โอ้โหแกวางให้สวยเลยครับไอ้ยา วางปากกินนะ
เฮ้ย
ยอดนั้น
ไอ้ยา
เก็บบางรถเลื่อน
มีแก็บบาง
มึงว่าใหญ่แข้ง
อะไรเยอะแต่ไม่ตกเลยอีน้อยดิ
ผมสัตว์แล้วดูต่อชก
ลาไว้ ไว้ที่กำลังกันเนอะไก่ลงลงชุดหมด ขึ้นเนื้อเลยกันนะขึ้นเนื้อเลยก็ล็อกไปเนื้อเลย
เดี๋ยวคอยตามไป ว่าไว้
ขึ้นนี่มองนี่จะขึ้นอยู่แรงได้วะ
เออ
อืม
มึงเบาไอ้ใหญ่เข่งใหญ่เข่งอ่ะ
ยังบังบังที่
เอาลาวลาว
โอ้ลาว
เฮ้ย
โอ้เป็นไงวะ
มากินเนื้อเล็กแล้ววะขี้กำเลย
กี่กรัมนะ
หกสิบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กี่กรัมวะ
เดี๋ยวดูมัน
ย่างว่าย่าง
เข้าจังหวะไปเลย
เอออะไรวะ
เร็วกว่าแล้วนี่เราไม่ทันแล้วนี่
นี่ไม่ใช่นี่
เอาเอาเอา
นึกว่านึกว่าตา
เฮ้ยข้าเมือง
นึกว่าตา ไม่ทันเมื่อกี้ไม่ทันรอบ เหนื่อยแล้วไหม ถีบช่องว่าอะไร ทูน่าไม่มีเลยวันนี้ ต้องกดหลังมาเลยได้หัวปั้นน้องมาเลย
เออ ดับป่าไปหมดเลยโดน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 เฮ้ย
เก๋าเก๋า
กินทุกวันกินทุกคันยกเว้นกู
เป็นขั้นชายอาบู โอ้ยกุศลอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยเขาเพิ่งเขาไอ้กูด
กุดครับกุดกุด เฮ้ยเอาเฮ้ย
เอ้ย
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เอ้ ยดีครับ
เดินแล้วเดิน
ตัวสวย
เดี๋ยวพวกคนเดียวนี่
นี่ครับเรียกเก๋าลูกพริกครับ สีมันจะสวยมากเลยครับ มันก็จะใหญ่ไม่เกินกิโลครับปลาไซส์นี้น้อยที่จะเป็นไซส์โลจะเป็นไซส์ประมาณนี้ครับเนื้อค่อนข้างจะอร่อยครับ สวยงาม
มองไหนไหน
ใหญ่อะไรวะ
แก้มบางเหรอ
ฮะ
ตู้เลยเหรอ
ไม่สู้เพื่อเห็นกดฝ่าวิ่ง
เก๋าอ่ะ
เฮ้ยจะปีเด็ก
โอ้ยกุดกุดโอ้
โอ้
โอ้
ยกูดโอ้
ย
ย
โอ้ย ขึ้นมาดิ
อ๋อนึกถึงหมดเลย
เอ้ ยไปดังไม่ได้เหรอ ท่านท่านมาจุกองที่ท่านก็มาจุกอง อีกสายพันธุ์นึงครับที่มันเป็นที่ว่านักตกปลาชอบกันมากนะครับเนี่ยกุศลาดครับ เขาเรียกเก๋าปะการังครับเป็นตัวสีแดงๆฮะ สายพันธุ์นี้ราคาค่อนข้างจะสูงครับ กิโลพันพันห้านะครับ ด้านในภัตตาคาร ลายจะสวยมากฮะ สวยงาม เนื้อน่ากิน
จะปีนหรือเปล่าวะ
มันจ่ายสเต็ปได้กันนี่
<laughs>
เฮ้ยตัวเล็กนี่
อย่าหลัก มอง
เปียเปีย
มองเยอะ
เฮ้ยเปียดอย
ที่ว่าป่าได้ก็ได้ตอนนี้ ใช้ได้หนังไม่ติด โอ้ยดีเด็กเฮ้ย
ผ่านตาเลย
ทางไฟประมกับไอ้ดิน่า กลายเป็นเครื่องประกอบ
ไม่เพราะเลยคำลังนะ เหลืองหัวโก ใจใหญ่เล็กๆไม่เงา
เก๋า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 
เอาเนี้ยท่านแล้ว มึงก็เปล่า
เก๋า อัดเยอะมาเลยไอ้เหี้ย
เนี่ย
เฮ้ยสัตว์เก๋าเหี้ยอะไรวะ
สั่นยิ้มแล้ว
จิ้มจุ่ม โอ้
โดน
เก๋าเหรอ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเชนี่
หมดแล้วเว้ยเหลือแต่กูนี่ว่า
ไม่หนักจะได้วะติดสายใครวะเนี่ย
โอ้ ทันเปล่า
ดอกเอ้ยอะไรวะ
เด้อ เก๋าเอ้ยเอ้ยเก๋าลูกหมู
โอ้ ย ไอ้ไรนี่
เก๋า
เขาได้ขนาดนั้น
โอ้ย
กระดังเทียม ไอ้ตัวอะไรวะ
โอ้ย
เก๋าเก๋าเก๋านั่น
เก่าอะไรวะเนี่ย
เก๋ามืดเก๋ามืด
เพิ่งเคยเห็นเหรอ ลายสวยอ่ะ น่าใส่ตู้จังเลยอ่ะ
ไม่มีไร
เออ
ว้าว แม่งเอ้ยดูสาว
อ่ามันก็เห็นเลยเก่านี่ เก่าแปลก โอ้ยเจอด้วยเหรอ ของเพลงนี่มาเลย
มากมากมาก แล้ว
โอ้แล้วตายเอาใจก่อนเราได้
โอ้ย แล้ว
โอ้ โอ้ยก่อนนี้เลยก่อนนี้เลยก่อนก่อนนี้ก่อนนี้
โอ้ย
ระวังกล้องด้วย
โอ้ยตอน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 ได้เลยดูเลย
กำลังเทียมไหมอันนี้กู ไม่สู้ปึ๊ด
ไม่ไหนเนี่ย
เอ้ยไม่สู้ปะนี้กำลังเลย
ปลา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  ปลา
เออ
กิน
โอ้ โอ้
No, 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 no.
ย โอ้ my god
ลากเลย
กินช่วยแต่ข้างหลังเหรอ
ก่อนนะ
เมื่อช่วยไว้มาอะไรขึ้นมาเลยนะ
เฮ้ย my god
เราเฟี้ยวก็ไม่ได้เฟี้ยว
เที่ยวเที่ยว
โอ้
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยเวเลยโดน
นะ
ไม่สู้แล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
มุดเนี่ยเลยว่ะ โอ้ยอะไรวะลิ้นนะ
อะไรกัน
เฮ้ยข้างขวา
โอ้ยกังไฟ
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
ย
ขึ้นอ่ะ
ย
เอาซ้ำซ้ำซ้ำโอ้ยโอ้ยมาดิเกา
โอ้ยเฮ้ย
ก่อนพี่ก่อน
โอ้ย
มือสั่นมือสั่นรีบเลยรีบเลยรีบเลย
เฮ้ย
มาร์คมาร์คมาร์คขึ้นมาตั้งตรงนี้เลย
มากไปเลยมากไปเลย
โอ้ย ข้างไฟ
ข้างไฟเหลา
โอ้ยกังไฟช่วยเรา
ดู
โอ้
ข้าง
กูไม่เห็นแล้วนี่
ข้างไฟปานดู
ไม่เห็นนานแล้วกังไฟนี่ นี่เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ ที่หัวเรือกดมาสองตัวเมื่อกี้ครับ ข้างป่านครับ นี่ก็รสชาติดีเหมือนกันเนื้อครับ คล้ายๆพวกเอออังเกยครับ เนื้อแบบนี้เลย เปรียบด้วยตัวนั้นนะ
ไปเลย
เฮ้ย
ครับ
มาแข็งเลย
เอาตีนมาลงคอกูนั่น
กินเจ็บพอดี
อืม เก็บอยากเข้าเก็บไปเข้า จากรถมาปล่อยไม่มั่งงี้
<laughs> หลักยาว
เออยาวเอ้ย
แต่นี่ เวลาอันจากขึ้นมาที่อาซีนี่ก็มาจากใบไม้จะยาวไปยาวเป็นคลองหุ้ย
หลุดเฮ้ย
โอ้ย อัน
โอ้ยขาวไปแล้วหุย
กระมงกระมง
มองเว้ยมองมองตัวใหญ่มองตัวใหญ่
โอ้ยโรโรเดี๋ยว เสียตัวกันหลัง เช็คกัม มองมองมองระยะไอ้ยะลุดปลุย
เฮ้ย
มาแล้ว เอาลุดพอดีเลย
บอกให้เปรี้ยว
อันนี้เขาจะคลาดคลาดคลาดเนี่ย
ขวัญเย็นได้ไหม เฮ้ย
ครับ
ขวัญเย็นนะมึง
เออก็ไม่คิดเลย
เออมัน มึงขวัญเย็นนะ อ่าเรื่อง ขวัญเย็นนะ
โอ้ของเพิ่มกันนี้วะ
อืม
เดี๋ยวดูทางเดียว
หลบปลาเบี้ยนี่แต่ว่า
ทำมงเหรอ
ฉลาดก็ป่าไหน
เก๋า
มาซื่อๆไหม ฉลาดเปล่า
เก๋า
ฉลาดเปล่าตัวใหญ่อะ อะไรวะแดงแดงแดงเหรอโอ้ยเขาได้วะ
โอ้ยเขาอะไรนั่น
โอ้ย
เขาได้วะ
ไม่รู้
เดี๋ยว
เก๋า
โอ้ตัวใหญ่เว้ยเขาได้เว้ย
อยู่มันเบื่ออยู่มันมอแตกเลยเบีย
แล้ว
เออ บุยนัด
นี่ก็เป็นปลาเก๋าสายพันธุ์ไหนไม่รู้ครับหน้าตาแปลกๆไม่เคยเห็นครับลายนี้
มันหมูเลย
สวยดี คล้ายๆเก๋ามันนะแต่มันมีลาย
ของมันมัน
นิดหน่อย ดีจังเลย
ของของเขา
หนักจะได้นะหนักจะได้แล้วมึงก็
หนักเข้าเร็วไหมหนักเข้าเร็วไหม
เอาท่านเลย
โอ้ยโอ้ โอ้คนเดียวเลย โอ้
เอาเลย
ย โอ้ไซส์ใหญ่อะไซส์โลกว่าเนี่ย
เออ
มันย้อนลงตรงไหนบ้างเลย
ฮะตรงนั้นเลยน้อง อ่า
โอ้ สายพันธุ์นี้เพิ่งเจอสลีนยังไม่เจอเลยสายพันธุ์นี้
เด็กคนนั้นเขาดราม่าไหมของนี้
รามาปืนได้แล้วคราวนี้นั่น
ไม่ดราม่าครับมีแบบมาม่าอย่างเดียวเก่านี้ครับ
เออ
มา
ก็อย่างเคยแล้วครับ เวลาของความสุข ช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วเสมอ พวกเราก็ขยันจิกกันอย่างตลอดทั้งวันนะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่มันมีความสุขทุกครั้งที่ได้ตกปลากับเพื่อนๆที่สนิท พวกเราก็ตกปลากันมาถึงจนเวลาเย็นนะครับ แล้วก็ได้เดินทางกลับ อย่าลืมนะครับว่าการตกปลาคือการพักผ่อน ได้ปลานั้นคือกำไร และเราก็จะมีความสุขกับการตกปลาทุกๆครั้งครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ และ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ